โอ้โห
อ่า
สวยมากครับผู้รักษาประตูก็ดีครับ
ปล่อยนะ ถ่ายหมุนตามอย่าหมุนกระตุกนี่นะอย่ากระตุก หมุนตามบอลเรื่อยเรื่อยเวลาเขาเลี้ยง
เขาบอกเสียเหงื่อจากการเล่นกีฬาดีกว่าเสียน้ำตาจากยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นก็
บอลไปไหนไปนั่น
พ่อแม่พี่น้องครับส่งเสริมให้บุตรหลานของท่านเล่นกีฬานะครับ เพราะว่าเขาจะได้
เออ ปั้นคาคาบางกล้องบางกล้อง
ถ้าเราส่งเสริมให้บุตรหลานของเรานะครับได้ออกกำลังกาย
เออบางกล้องบางกล้องบางกล้อง
ด้วยการเล่นกีฬาประเภทใดก็ได้นะครับ
บางกล้องบางกล้อง
ไม่ต้องจำกัดว่าจะต้องเป็นฟุตบอลนะครับ โดยเฉพาะกีฬาประเภทเดียวๆนี่ นอกจากจะสร้างชื่อเสียงแล้วก็ ยังสร้างรายได้ให้อีกนะครับ เปิดขาแขกครับเบอร์15เปิดไปง่ายๆครับ ติดคนเลี้ยงหมูครับ
บางกล้อง บางกล้องบางกล้อง
จังหวะครับ ทีนี้ก็ ฟุตบอลนะครับเป็นกีฬาที่เล่นในสนามเดียวกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการ กระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ
ปั้นปั้น
อาจจะต้องรู้จักขอโทษขอโพยกันครับ
ปั้นบังประตู บังประตู
ง่ายๆครับคนเลี้ยงหมูจริงโอ้โหติดครับ
นั่งลงบังประตู
เปิ้ลคาแคร์ครับ
เดี๋ยวจะลง YouTube ให้
เล่น ลูกคอนเนอร์นะครับ บอล7คนดีครับไม่มีออฟไซด์ครับเล่นง่ายเลยโอ้โหนิดเดียวครับ คนเลี้ยงหมูครับบุกแล้วครับ เปิดง่ายๆติดครับ คนเลี้ยงหมูได้ทุ่มครับทุ่มระยะไกลเลยครับมงโอ้โหผู้รักษาประตูตัดซะก่อนครับ นักกีฬาครับทุกทีมนะครับส่วนใหญ่จะมีฝีเท้า ที่เท่าเทียมกันนะครับ แต่จังหวะ และฝีมือแล้วครับอยู่ที่โค้ชที่แก้เกมนะครับ สังเกตนะครับว่าแต่ละทีมฝีเท้าไม่ห่างกันนะครับ คนเลี้ยงหมูได้ทุ่มครับ จะแก้คืนได้ไหม ดีครับไว้อย่างสวยงามครับ วางไว้ได้ดีครับไปแล้วครับเปิ้ลคาแคร์ครับได้บอลแตะดีดครับ
หมุนตามเดียว
เจ็ดหลังครับ พบเทศบาลตำบลทุ่งหลง แต่ยังนิ่งเลยครับ ผ่านไป หนูเก็บบอลนั่นแหละลูกหนู
บังประตูบังประตู
สนามหนึ่งเตรียมนะครับบางลาดพบติดปู่เสานะครับ12 ปีนะครับ เป็นกาแคเปิดมาง่ายๆครับไปทางขาซ้าย กินไปที่กลางสนามอกแปะดีดโอ้โห ยิงไปก็เสียดายไปครับ สนามสองครับเจ็ดลางพบเทศบาลตำบลช่องลมครับ ยิง คนยิงก็ประตูแคบครับส่วนประตูก็บอกโอ้โหประตูกว้าง คนเลี้ยงหมูก็ยิงระยะไกลครับ
เดี๋ยว
เขี่ย
มา
เขี่ยเสาไป เพื่อนกาแคขอเป็นตัวครับ เปลี่ยนครั้งเดียว2ตัวเลยครับ นี่ครับเปิดไปต่อบอลติดแล้วครับ คนเลี้ยงหมูดีดไว้ครับ ล็อกข้อเท้าครับข้อเท้าดีมากครับ นิดเดียวครับไปที่เบิ้ลกาแคครับเปิดที่21ของติดคนเลี้ยงหมูครับ บอลคู่นี้สูสีครับ ฝีเท้าใกล้เคียงกัน เปิ้ลกาแคครับดีดไปติดคนเลี้ยงหมูคนเลี้ยงหมูที่2ชิปกลับมา
ไปไปแล้ว
ทางด้านซ้าย เบอร์19ปั๊มเลยครับจังหวะใกล้กัน จับไปครับ เปิ้ลกาแคเปิดเข้ามาโอ้โหท่านเหล็กนะครับ เปิ้ลกาแคยิงครับ
โอ้ ยโอ้
แล้วก็เป็นประตูที่2ครับ เปิ้ลคาแคร์ถ้าชนะก็จะไปพบกับสหรัฐนะครับ ในภาคบ่ายนะครับ เขาบอกสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ แต่นักกีฬานี่บางครั้งนี่ ไม่เกิน1 นาทีก็ 2-3 ลูกได้เหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่จังหวะฝีมือนะครับ
เจ็ด
เราเริ่มเวลาเดิมนะครับ เริ่มเวลา 8:30 น.นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ละคู่ที่เข้ารอบก็ ขอให้ดูด้วยนะครับ ดูเวลาด้วยนะครับ เป็นขาแคบเปิดมาให้เพื่อนเบอร์ 24 ครับ ปั๊มไป อันนี้เพื่อนคาแคร์เล่นง่ายนะครับ เล่นแบบสบายๆครับ
ไปเลยเต้เลย
เพื่อนเปลี่ยนตัวครับ
เต้เซตหลังเลยเต้ไม่ต้องขึ้นมาแล้วให้เจตัวเดียว
ไปที่เบอร์ 19 ของเปิ้ลคาแคร์ ไปที่เบอร์ 23 เพิ่งเข้าไปใหม่ครับ
เอา
เครื่องยังไม่ร้อน เบอร์ 17 ของคนเลี้ยงหมูที่สุดยอดครับ ฝีมือครับ ดีดกลับให้เพื่อน
เก็ตขวดเลยเก็ตขวด
ไม่รู้กันนะครับ
หลังเดียวเซตหลัง ว่า
คู่ต่อไปนะครับบางลาดพบสิทธิ์บูเสาครับ 12 ปีครับเตรียมตัวได้เลยครับ
ไม่ต้องขึ้นเยอะอยู่แค่นั้นแหละเฮ้ยหลังนู่น เต้เต้เคลียร์ เออ เต้ก็ขึ้นไปให้เจตัวเดียว เด็ก12เลยคุม10ไปเลยให้ว่า17ก็
ลุงเสาใจร้อนครับ <laughs> เอาไปสนามสอง ไม่เป็นไรครับ มีการไขว้ครับ ไขว้สวยนะ โอ้โหลูกนี้อันตรายครับ
ว่า พง เต้เคลียร์ เต้ดูนู่น
เปิดเข้ามาแป๊กครับ นิดเดียวครับเบอร์ 77 ของคนเลี้ยงหมูครับ
วัด
<laughs>
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เพราะฉะนั้น7ลังพบกับเทศบาลตำบลช่องลมนะครับจะลงสนามหนึ่งนะครับ ปรับสนามไม่เป็นไร แล้วก็จะเป็น15 ปี นะครับ พัชรกิติยาภา2ครับพบกับยับเยงเอสซี บางลาดพบบึงมาน15 ปีครับ
ฟังเสียงนกหวีดนะ
คณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลประเพณี7คนนะครับต้านภัยยาเสพติดบึงมาลย์คัพครั้งที่
เปิดในห้องเลย
20 ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้จัดการทีมสตาฟโค้ช นักกีฬานะครับและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณด้วยใจจริงครับ ทุกปีครับปีนี้ก็ 94 ทีมนะครับ แล้วก็ที่มาเล่นนี่เล่นด้วยน้ำใจนักกีฬาอย่างแท้จริงครับ
ไม่รู้นะ คนเลี้ยงหมูเบอร์33ฟังกล้อง ขอบคุณครับ
สำหรับประชาชนนะครับ ในภาคบ่ายนะครับ
กดอยู่เลยครับ
กรรมการ
เดี๋ยวให้เขาสรุปผลก่อน
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเปิ้ลคาแคร์ชนะคนเลี้ยงหมูไป2-0นะครับ เปิ้ลคาแคร์จะไปพบ สหรัฐนะครับ